อีกหนึ่งเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง และเป็นเรื่องราวของพรานล่าสัตว์ ที่ใช่ว่าจะมีแต่ชายที่มีอาชีพเป็นพรานเท่านั้น ในเมื่อหลายสิบปีมาแล้วยังมีหญิงสาวนางหนึ่งที่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์สืบต่อมาจากพ่อเพราะครอบครัวไม่มีลูกชายคอยสืบทอด และพ่อนั้นต้องมาตายไปด้วยฝีมือของเสือร้ายในป่าลึก จากการเข้าช่วยเหลือพรานด้วยกัน ที่แหกกฎข้อห้ามของการล่าสัตว์ จนเพื่อนพรานนั้นรอดตายไปได้แต่ตัวพ่อเองกลับต้องกลายเป็นเหยื่อของเสือร้ายนั่นแทน ชาวบ้านมักจะเรียกพรานสาวกันติดปากว่านางไพร เธอเรียนรู้การล่าสัตว์และการใช้อาวุธ มาจากพ่อตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กเล็กๆมีโอกาสได้นำมาใช้จริงๆ ก็หลังจากที่พ่อต้องมาตายอย่างกระทันหัน เลยต้องหาเลี้ยงดูน้องสาวอีก2 คนและแม่ที่เริ่มจะแก่ชราลงมากแล้ว แทนการทำไร่ทำนาเพราะไม่มีที่มีทางเป็นของตนเอง ครอบครัวก็เลยต้องประกอบอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า นางไพรนั้นโชคดีที่มีวิชาติดตัวมาบ้างและยังมีเครื่องไม้เครื่องมือการล่าสัตว์ที่พ่อทิ้งไว้ให้เป็นมรดก ที่มีทั้งกับดักและอาวุธปืนลูกซอง5 นัด ที่หญิงสาวทั่วไปยากนักที่จะใช้ได้ง่ายๆ เธอเลยต้องหัดและฝึกฝนเพื่อใช้ให้ชำนาญมากยิ่งยิ่งขึ้น จนมีความแม่นยำมากกว่าชายหลายคนจนหนุ่มๆที่เป็นพรานด้วยกันนั้น ยังยอมรับในฝีมือการล่าสัตว์ของนางไพร และพรานสาวยังมีความอดทนและใจเย็นมากกว่าพรานชายทั่วไป ดักซุ่มยิงสัตว์ตรงไหนก็จะรอจนกว่าจะได้สัตว์ที่ตนนั้นต้องการ หากไม่ได้ก็จะถือว่าไม่มีโชค ไม่มีหงุดหงิดอารมณ์เสียแต่อย่างใด ไม่ฝืนฤกษ์ยามตามที่พ่อเคยสอนไว้ วันใหม่ก็เริ่มใหม่ได้เช่นกัน พรานสาวนั้นชอบที่จะเข้าป่าล่าสัตว์เพียงลำพัง โดยไม่ต้องการผู้ร่วมทางไปวุ่นวายแต่อย่างใด และการเป็นหญิงอาจจะดูไม่ดีได้ เพราะล้วนแต่มีพรานที่เป็นชายทั้งนั้น มีอาจารย์พุทธที่เป็นพระจำพรรษาอยู่ในวัดของหมู่บ้าน เคยมีอาชีพเป็นพรานมาก่อน พรานสาวนั้นเคยช่วยชีวิตมาแล้ว จนรอดมาถึงทุกวันนี้และได้มาบวชเป็นพระ โดยตอนนั้นคนเรียกท่านว่าพรานพุทธ ท่านกับพรานเลิงซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน ได้พากันเข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึก ตรงบริเวณที่มีลำธารน้ำไหลลินมาขังเป็นแอ่งน้ำเล็กๆต้นไม้มีอยู่อย่างหนาแน่น จากความชุ่มชื้นของผืนดินในแถบนั้น คิดกันว่าน่าจะมีสัตว์ป่าลงมากินน้ำมากมาย โดยสังเกตจากรอยเท้าที่ยังหลงเหลืออยู่ในบริเวณนั้น เมื่อได้ต้นไม้ใหญ่เหมาะๆจนผูกห้างได้สำเร็จเรียบร้อย ซึ่งอยู่ห่างจากแอ่งน้ำนั่นพอสมควร ความสูงนั้นพอจะปลอดภัยจากสัตว์ร้ายได้ที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะพบเจอมากนักกระทั่งพรานล่าสัตว์ และสัตว์ที่มีความว่องไวโดยเฉพาะเสือ ซึ่งมักจะดักล่าเหยื่อที่ผ่านไปมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ และที่สำคัญนั่น มันชอบแอบดักซุ่มอยู่บริเวณที่มีป่ารกชัดแบบนี้ จนแสงนั้นเริ่มลับไปที่ขอบฟ้า พอมองเห็นแอ่งน้ำได้ถนัดตาจากแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา ป่าทั้งป่านั้นเงียบสนิท ทำให้พรานพุทธกับพรานเลิงแม้จะเคยชินเพียงใดกับการเข้าป่าแต่ก็ยังตื่นเต้นทุกครั้ง เพราะชีวิตของพรานล่าสัตว์ในป่านั้นมักจะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆแบบไม่คาดคิดอยู่สม่ำเสมอ วันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง ความเงียบของยามค่ำคืนมันช่างแสนยาวนานมาก ตีสองกว่าๆเข้าไปแล้ว ก็ยังไม่มีสัตว์ลงมากินน้ำ ใกล้ๆจะตี 3ก็เห็นบางอย่างโผล่หัวออกมาจากพงหญ้าหนาๆริมหนองน้ำนั่น ผลุบๆโผล่ๆแต่ไม่ยอมออกมา พอเห็นได้ชัดๆก็รู้ทันทีว่าเป็นหมูป่าแต่ตัวไม่ใหญ่มากนัก มันทำท่าอยู่แบบนั้นไม่ออกมาสักที จนแล้วจนรอดมันก็ไม่ลงไปที่แอ่งน้ำ ระยะก็ไม่สามารถที่จะยิงเพื่อหวังผลได้ จนตี 4กว่ามันก็ยังไม่ยอมออกมาให้ยิง สร้างความหงุดหงิดให้กับพรานทั้งสองเป็นอย่างมาก เลยตัดสินใจพากันปีนลงจากนั่งห้าง แยกกันคนละด้านเพื่อไม่ให้พลาด และเหยื่อหลุดลอดหนีไปได้ หากเห็นหมูป่าได้ถนัดก็จะยิงได้ทันที เสียงปืนดังออกมาจากฝั่งของพรานเลิงก่อน ทำให้พรานพุทธนั้นวิ่งไปที่เป้าหมายที่ยังมองไม่เห็น คิดว่าคงจะเสร็จพรานเลิงไปเรียบร้อยแล้ว วิ่งเข้าไปก็พบกับพรานเลิงกำลังนั่งยองๆอยู่ริมแอ่งน้ำ กำลังล้างมือที่เหมือนจะเปื้อนไปด้วยเลือดแดงฉาน ที่เห็นจากแสงสลัวสลัวแต่ไม่ชัดมากนัก พรานเลิงยังคงล้างมือไม่พูดไม่จาอะไรสักคำ ขณะที่พรานพุทธยังคงเดินหาร่างของหมูป่าไปรอบๆแต่กลับหาไม่เจอ กำลังหันมาจะถามพรานเลิงอยู่พอดี แต่ก็ต้องตกใจสุดขีดร้องเสียงลั่น จนหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืน มือไม้อ่อนจนทำอะไรไม่ถูก พรานเลิงที่เห็นเมื่อครู่กลับกลายเป็นเสือลายพาดก่อนตัวใหญ่ ยืนจังก้าจ้องตาเขม็ง เพียงครู่อึดใจก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้น กระสุนพุ่งแหวกความมืดมาจากอีกฝั่งของแอ่งน้ำไกลออกไปพอสมควร เสือลายพาดก่อนตัวนั้นสะดุ้งสุดตัว ล้มฟุบขาดใจตายคาที่ เลือดสดๆไหลทะลักออกจากปากและจมูก เห็นรอยกระสุนที่เจาะเข้าท้ายทอยจนทะลุออกใต้คางเป็นรูเวอะ ด้วยความแม่นยำของผู้ที่ยิง และเสียงร้องเรียกฝ่าความมืดมา จากเจ้าของปืนที่ดังเมื่อครู่ ก็ทำให้พรานพุทธได้สติกลับคืนมาอีกครั้ง พรานพุทธจำได้อย่างแม่นยำว่าเป็นเสียงของพรานสาว เลยร้องตอบไปว่าตนนั้นคือพรานพุทธ พรานสาวจึงร้องบอกให้พรานพุทธนั้นรีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างของตนเองทันที แล้วค่อยมาเจอกันในตอนสว่าง พรานพุทธรีบกลับมาที่นั่งห้างของตนตามที่พรานสาวนั้นบอก โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าพรานเลิงนั้นหายไปไหน นั่งกวาดสายตามองไปรอบๆหาเพื่อนรัก ด้วยความเป็นห่วง ทำอยู่แบบนั้นจนฟ้าเริ่มจะสว่าง ก็เห็นพรานสาวเดินมาร้องเรียกอยู่ที่แอ่งน้ำ โดยกำลังยืนดูร่างของเสือสมิงตัวนั้นอยู่ จึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างทันที และเดินไปหาพรานสาวที่แอ่งน้ำนั่น ถามไถ่กันว่ามายังไงถึงมาอยู่ที่เดียวกันได้ หลังรู้เรื่องก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากนัก เพราะพรานต้องทำอะไรให้เงียบที่สุดเพื่อไม่ให้สัตว์นั้นได้รู้ตัว เลยไม่รู้ว่ามีใครอยู่อีกด้านที่อยู่ใกล้ๆกัน นับว่าโชคดีของพรานพุทธ ที่ได้พรานสาวนั้นช่วยชีวิตไว้ หาไม่แล้วอาจได้กลายเป็นเหยื่อของเสือสมิงนั่นไปแล้ว พรานสาวนั้นเห็นเสือตั้งแต่แรกแต่พรานพุทธกลับเห็นว่าเป็นพรานเลิงไปเสียได้ ทั้งคู่นั้นเดินแยกกันหาร่างของพรานเลิง จนสุดท้ายก็พบว่าพรานเลิงนั้นได้กลายเป็นศพไปแล้วสภาพลำคอนั้นถูกกัดกระชากเป็นแผลเวอะวะ แต่ไม่มีเนื้อหนังส่วนไหนหายไป คาดว่าเสือสมิงนั่น คงจะกินหมูป่าที่อยู่ในพงหญ้าใกล้แอ่งน้ำนั่นไปก่อนแล้ว ที่พรานพุทธกับพรานเลิงนั้นเห็นตั้งแต่แรก พออายุเริ่มมากขึ้นน้องสาวทั้งสองของนางไพรมีครอบครัวแยกย้ายกันไปหมด จึงขอร้องให้นางนั้นเลิกเป็นพรานเพราะเกรงว่าต่อไปจะกลายเป็นแบบพ่อ นางไพรเลยได้หันมาเข้าวัดเข้าวาศึกษาธรรม อยู่ที่วัดในหมู่บ้านนั่นเอง